ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่จุดชม viewpoint ก่อนถึงทะเลสาบยันดกนะครับ ตรงป้ายศิลานี้ เขาจารึกว่า เราอยู่ที่จุดความสูง สี่พันสองร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ส่วนใหญ่คนจะมาถ่ายรูป กับป้ายศิลาแห่งนี้นะครับ แล้วก็เราก็มองลงไป ก็จะเห็นทิวทัศน์ เบื้องล่าง วันที่เรามาเป็นวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนตุลาคมนะครับ เป็นวันปิยมหาราชของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง เนี่ย เขาทำเหมือนเป็นกำแพงกั้นรถวิ่ง เป็นจุด viewpoint นะครับ พวกเราก็จะมาถ่ายรูปคู่กับหมาใส่แว่นตาครับ อ้าวพี่ปูถ่ายแล้วเหรอ เสียเท่าไหร่ แพงจัง เจ้าหญิงแห่งทิเบตมาแล้วครับ
ใช่เลย